3 kill ครับจากต้นเกมแล้วมา
Aí vemos o Noda.
เจอกับ B4
Aí o Noda também naquela marcação, estreifou, bateu, voltou,
เอาครับ จะเล่นไหวไหมแล้วนายเม็กซิโกวันนี้ลงสนามด้วยครับตัวสำรองของทางเราที่เป็นตัวชาร์จแล้ววันนี้ทำไมจับ snipe ครับมีการเปลี่ยนของโค้ชเลยครับน่าจะลองแผนหรือเปล่าและยิงเข้าไปครับคาอูนเซเว่นครับมือระเบิดตัวท็อปมาแล้วยิงเข้าไปโอ้โหแล้วลอดช่อง บอกเลยว่ามีดุ้งแล้วไปเก็บพุ่มไม้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนแล้วเข้าไปชาร์จกันหมด4คนครับถือว่าเป็นการ fight ที่มีประสบการณ์จริงๆแล้วเคลียร์บ้านนี้ไปก็ B4 วงแตกครับเหลือคนสุดท้ายตรงนี้โยกมาขวาก่อนแล้วเม็กซิโกเก็บไปเรียบร้อยครับ B4 คนแล้ว TSM รับไม่ไหวครับเขาเข้ามาหมดจบ4ไป โอ้แล้วเราเสียโค้งนี้เม็กซิโกครับวันนี้เล่นเป็นตัว support มีลูกซองพร้อม Barrett รู้จัก skill ครับไฮยาโตะคาเพล่าและยังมีโมโคด้วยรวมถึงการปั๊ม ice wall ครับ โอ้จากคนที่เล่นเป็นตัวลูกซองตัวหน้าครับสู่การเป็น support เล่นตัว snipe ครับผม เล่นเป็นกึ่งกึ่ง snipe เพราะว่ามีลูกซองด้วย เม็กซิโกครับเบอร์2ของทีมเป็นตัวสำรองคนใหม่ เราได้เห็นฝีมือเขามา3ครั้ง4ครั้งแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยของการแข่งขันแล้วเราเสียเข้ารอบอยู่แล้วโค้ชเลยนำมาลองแผนเลยครับแล้วลงมาสู้กันด้านล่างครับมีฮัมเมอร์เข้ามาเราจะโชว์เก็บหมดนี่หรือเปล่า วางกับระเบิดไว้ครับโอ้เขาเรียก trap เหลือ3ที่สุดท้ายครับลอสเกเนตฮัมเมอร์และเราครับ ไหวหรือเปล่าแฟตพีซื้อเวลาไว้แล้ววงกำลังจะบีบครับในอีก15วินาทีเราจะทำยังไงดีกับการผ่านตรงนี้ไป โอ้โหและ M79 ครับคาอูเซเว่นยิงสวยมาก โอ้ดอกนี้สวยนะแล้วดูครับการแก้เกมจะเป็นยังไงแล้วเราแก้ได้ครับโดนล้อมอยู่ดีๆแต่ว่าแลกกับเพื่อนไป2คน แล้วมีเวลาอีกเพียงแค่5วินาทีครับต้องเรียกรีบเอาเพื่อนกลับมาแต่ว่านี่ครับ121ตายวงครับชุบไม่ทันละรู้ตัวด้วยลอสแกเนตรู้ว่าเขาอยู่หัวขอบวงครับเหมือนจะไปไม่ไหวและเราพยายามจะสู้อยู่แล้วแลกมาตรงนี้ไม่ไหวครับผมเราจบอันดับ2กับ12 kill และเป็นลอสแกเนต หูย่าเกมแรกครับ
Matemática da morte. Raoni arriscou a primeira, não foi
แล้วว่างี้ครับปามาสำหรับ TSM ครับเจอกับกอสยูนิดัส ติดคิวหรือเปล่า TSM โดนไล่มาครับแฟตพีทยังเล่นยังไล่กัน
Itachi também tá de que isso?
แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งครับทำไมเขาไม่ใส่ระเบิดละลายมาด้วยนะระเบิดละลายไอ้วอลผมว่าเขาแข่งแพทใหม่อยู่นะเพราะว่าอันนี้มันตามหลังกันอยู่แค่อาทิตย์เดียวเองเป็นช่วงที่ทีมไทยใช้ระเบิดละลายไปไอวอลไปแล้ว เขาน่าจะยังไม่ให้ใช้นะคิดว่าน่าจะไปใช้รอบชิง
Vem dando mais bala, gelo feito.
เอาครับ TSM ครับทีมตึงๆ TSM ตึงๆครับจากอันดับ2อันดับ3เรียกว่าเป็นทีม top 3เลยละกัน TSM อันดับ1เป็นฟลุกโซ แล้วมี vivo Key อยู่ขั้นกลางแล้ว TSM ตอนนี้เปิดน็อกมาได้ครับสำหรับมือ sniper ยิงอัดเข้าไปแบบเว่อร์ๆแล้วเจอตรงนี้ครับราวันแลก trade กันมาแล้วมีกอสยูนิดาร์ครับแลกกันมากับยูซี่2แต่นี่ครับเวอร์นอลกับไอสโพครับ N79 ตาม airdrop เนี่ยเรียกว่าหาง่ายมากจริงๆนะผมแบบ ลูกทีมผมที่ซ้อมอยู่ในห้องซ้อมในแต่ละวัน M79 นี่มาบอกผมบ่อยมากว่าเจอง่ายมาก เพราะฉะนั้นการเล่นป้อมแล้วคุมเกมไม่ได้คือ M79 ลงเยอะแบบลงหนักซะด้วย
Tem 4 granadas Mudar o jogo, já encontra o primeiro.
โอ้โห SCTP อยู่อันดับเท่าไหร่ครับ
Aí esperou,
ประมาณ
<laughs> levantou o CR7, domo levantado, Cauã, aí o Cauã dá aquela movimentadinha, tá buscando a oportunidade ali, ó.
อันดับ 14ครับ 14ครับผม SCTP ต้องการ 2 Booyah การันตี 2 เกมสุดท้ายเพื่อที่จะเข้ารอบครับไม่
Buscou a oportunidade, arriscou.
ต่ำกว่า 40 ประมาณ 40 กว่าแต้ม เพื่อเข้ารอบแซง 12 ครับ
Vambora, Cauã! Aí o Cauã tentou de novo.
ต้องแซง B4 ครับ
Noda, na parte de baixo da casa L são 34 jogadores.
ซึ่ง B4 จบไปแล้วนะ
A PEN também completa, eu gosto disso, essas brigas francas.
โอ้โหแล้วตอนนี้ เท่ากับว่ามีโอกาสเล่น ครับรวมถึงขั้น กลางอย่างทีมเพน
O pessoal jogando tudo.
ครับขอ 1 Booyah เท่านั้นเขาจะแซง
Tem uma Los Grandes caindo em nono e o Corinthians que garantiu a eliminação.
B4 ทันที 20 นิดๆประมาณ
Corinthians e PEN precisam achar B4, não tem jeito.
22 23 ครับ สำหรับทางทีมเพนแล้วตอนนี้สู้กับ ทีมเราครับแล้วคาอุเซ
Cauã, aí o Cauã, nossa, o Cauã 2 no chão na granada.
เว่นจัดให้ครับระเบิดน็อก 2 ทีมเพนยิ่งต้องการแต้มอยู่มาเจอทีมติดคิวครับ top ตารางอย่างทาง
Excelente. A PEN agora com dois jogadores é pra segurar uma Loud embalada.
ของเราครับอันดับ
A Loud que vem insana.
4 และยิงสู้ตรงนี้ครับเราไปแรกด้วย
Vambora. Cauã acertado, só tem mais um jogador da PEN.
จะเสีย 121 ไปครับ แล้วคาอุนเซเว่น โอ้ยคาอุนเซเว่นน็อกไปครับเป็น
Dificultou demais Cauê Loki sozinho.
121 เข้ามา ช่วย
Complicou pra ele. E agora Cauê Loki se movimentou sem chance.
แล้วม้วนโคโนกันอยู่แล้วเพนจบที่ 8 ครับผมคาอุนเซเว่นได้ double kill กับลอสฮัมเมอร์ตีซ้าย
A Loud com 4 também, quem sabe esse top 3.
เล้าตีขวาครับ
Cada ponto vale, vale muito.
เอาสิ TSM รับ
Itachi já se reposiciona.
2 ตีนะ
A safe é deles, o terreno é da TSM.
เขามากัน เยอะครับแล้วมากันบอกเลยว่าหนักแน่ๆฮัมเมอร์ของก็ครบ
Olha o Raoni. Aí Raoni tenta a primeira granada pra cima dos jogadores.
เหมือนกัน และ 79 ลูกแรกครับจากลาวันแล้วล่วงเลย
Olha o Lança, tomou do outro lado, mas colocou no chão primeiro.
ครับเจอ snipe เขายิงสวนเหมือนกันครับ ต่างคนต่างน็อกฮัมเมอร์เหลือคนเดียวครับ แล้วชุบไม่ได้ด้วย
Itachi, aí Itachi finaliza. Tem Ghost no chão.
เอาครับแต่ TSM อ้อมมาครับเก็บไปแล้วตรงนี้ครับดากูนอฟนัดเดียวหัวหลุด
Sobrou Vinhal, sobrou Vinhal, é um perde ganha.
เอาแล้ว 2 Booyah กำลังจะโดนลูกี้หน้าใหม่ตบครับโอ้แต่ว่า
Itachi na busca, descarregou bem demais, 7 pra cima dele.
เบรกเกมเอาไว้ ได้ครับ TSM สาหัสอยู่เหมือน กัน ตอนนี้เหลือ เราครับทีม
Federal, aí o Federal só marcando.
top 4 เราที่
Tem a Loud na parte de baixo.
4 TSM ที่ 2ครับกำลัง
São dois jogadores, a Loud, o Lost e o Cauã.
จะจบใครจะจบ Booyah TSM ก็บอกว่าอยากจะ double มากๆกับเกม
Lost e Cauã. A TSM na vantagem numérica por enquanto.
นี้แต่ว่า เราเองก็ เฉียด Booyah มา 3 เกมแล้วครับขอสักเกม
Avançando, Federal encurtou a distância, tem Itachi também, tem CR7 levantado, vamos ver quem leva.
มาแล้วนิดเดียว มาแล้วแล้ว คาอูนไม่มี M79 ครับนี่คือเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
Olha o Cauã, estreifou, bateu, voltou, acabou errando.
ใช่ไหมมีแค่ handgun ครับ
A primeira não vem tão bem assim.
ผม จะไปรอดหรือ เปล่าแล้วเจ็บด้วยสำหรับ TSM ครับโดน
Chegou, encurta a distância, Federal.
เปิดมาชุดใหญ่ครับแล้วคาอูน
Aí o Federal vem pertinho, descarregou pra cima do Cauã, colocou no chão, colocou no chão.
เข้าไปแลกอยู่และยิงได้ครับเอาเลยครับเรามี 2 คน TSM มี 3 แต่ว่าเสีย
Olha o Cauã, já finaliza, mandou pro lobby, é um 2x2, a briga justa, a briga igual.
ไป 1โอ้ ฝีมือ solo play ของเรา ครับถือว่าเล่นได้ดี เหมือนกัน แล้วยิงสู้ครับตรง นี้จะไหวไหม
Isopor, tentou a primeira bala, passa a primeira no vazio, olha o Cauã, encurtando, zigue-zagueou, confere, chamou na habilidade, é briga de gente grande.
ครับฝั่งขวาเป็น TSM ฝั่งซ้าย เป็นเราครับช็อตเดียวเท่านั้น จังหวะเดียวเท่านั้นแล้วคา อูเซเว่นไม่มีทาง ด้านของไอวอลด้วยต้องค้ำ2ครับ แล้วพยายามยิงสู้
Itachi, toma a primeira bala, tenta acertar o primeiro, Cauã no chão, complicou pra ele, Lost.
และยิงเขาไม่ ตายครับผมเหลือ 121 เอาแล้วตัวชาร์จของ
É com você, garoto, bate no peito e chama a responsa agora.
เกมของฝั่ง เรา ครับ 2 ต่อ 1 วง สุดท้ายครับโคตรตึงเลยเฮ้ย
Quem será que leva? Quem será que leva?
จริงหรือเปล่าตรงนี้จะพลิกไหมระเบิด
Ficou o bandeirão ali, fala, eu mando, vambora, isopor, tem granada passando, Itachi tentou a primeira bala, vamos ver quem leva, olha o Lost, tentando ainda plantar, faz o milagre, coloca mais um no chão, olha o Lost, quem será que leva?
เช็คก่อน ระเบิดไล่ไป ไล่ไปแล้วโดนหูยแล้ว นี่ครับมีโค โน่นะ 121มี โคโน่นะครับผม มีโคโน่เปิดโคโน่แล้วด้วย 121 ครับค้ำ2 เฮ้ยจะ ทำได้ แล้วนัดเดียว ตรงนี้แลกเข้า มาครับวงบีบสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับ TSM
Buscou dentro do gás, isopor implacável,
โอ้ผมนี่ยืนขึ้นเลยครับแม่นักแข่งบอกเฮ้ย
Booyah fica com a TSM
เอาดิโอ้โหได้ว่ะใจมันได้ว่ะนาย
dobradinha em cima da Loud, que final espetacular!
โอ้สุดท้ายครับ เห็นไหมฮะวงกินครับ
Daqui de